เราก็ไม่ยอมรับเช่นเดียวกันเพราะว่าขาดความ นะครับขาดความชอบธรรมโดยสิ้นเชิงนะครับทุกระบบทุกกระบวนการที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขอแถลงการต่อหน้าสื่อมวลชนนะครับเชิญครับ
แถลงการ เครือข่ายจะนะรักถิ่นฉบับที่1เรื่อง ยกเลิกโครงการอุตสาหกรรมจะนะ หยุดสืบทอดมรดกอันอัปยศยุคคสช.โครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคต คือมรดกตกทอดจากยุคคสช.ด้วยเป็นโครงการที่ถูกอนุมัติทิ้งทวนการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งสุดท้ายในยุคนั้น จึงเห็นถึงความผิดปกติตั้งแต่ต้น จนเมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้กลับมาเป็นผู้นำรัฐบาลอีกครั้ง ภายใต้พรรคพลังประชารัฐ โครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะ จึงถูกขับเคลื่อนอย่างรวดเร็ว โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติต่อเรื่องนี้หลายครั้ง เพื่อรวบรัดขั้นตอนการดำเนินงานจนผิดปกติ ยังให้มีข้อพึงสงสัยต่อท่าทีของรัฐบาลว่า กำลังเอื้อประโยชน์หรือตอบแทนบุญคุณให้กับกลุ่มบริษัทในตระกูล TPIPP หรือไม่ เพราะทราบว่าช่วงการเลือกตั้ง ได้บริจาคเงินทุนให้กับพรรคพลังประชารัฐหลายล้านบาท ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าการดำเนินงานในหลายขั้นตอนของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นไปโดยมิชอบ ตามที่เครือข่ายจะนะรักถิ่นเคยร้องเรียนไปแล้วผ่านกลไกต่างๆโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะ เป็นกิจการของเอกชน2บริษัทคือ TPIPP และ IRPC ต้องใช้เนื้อที่กว่า 16,700 ไร่ครอบคลุมพื้นที่3ตำบลคือตำบลสะกอมตำบลตลิ่งชันและตำบลนาทับ ถือได้ว่าเป็นโครงการนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับประชาชนในพื้นที่ในหลายมิติเช่น ด้านสิ่งแวดล้อมการกัดเซาะชายฝั่งทะเลมลพิษ สูญเสียแหล่งจับสัตว์น้ำของชาวประมงพื้นบ้าน เสียพื้นที่ปลูกเพาะปลูกรวมถึงสังคมวัฒนธรรมของชุมชนมุสลิมที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างก้าวกระโดด ที่ผ่านมาเครือข่ายจะนะรักษ์ถิ่นได้พยายามยื่นหนังสือผ่านกลไกต่างๆ เพื่อให้รัฐบาลได้ทบทวนกระบวนการดำเนินงานที่ผ่านมาทั้งหมด โดยเฉพาะวิธีการทำงานที่ผิดเพี้ยนไร้ความเป็นมืออาชีพ ของศูนย์อำนวยการบริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.ที่ใช้อำนาจจนเกินงามและกลายเป็นผู้สร้างปัญหา สร้างความขัดแย้งใหม่ระหว่างประชาชนด้วยกันเอง และรวมถึงการดำเนินงานของกรมโยธาธิการและผังเมืองที่ถูกบีบบังคับให้แก้ไขผังเมืองจากสีเขียวเป็นสีม่วง รองรับโครงการดังกล่าว จนต้องละเลยขั้นตอนสำคัญของกฎหมายที่บัญญัติไว้ ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาทำให้เห็นถึงการลุแก่อำนาจของรัฐบาล อันเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดจากกันมาจากยุคคสช.ด้วยหวังจะทำให้โครงการนี้เกิดขึ้นให้ได้ทุกรูปแบบ แม้แต่การปิดกั้นการแสดงออกของประชาชนที่ไม่เห็นด้วยต่อโครงการนี้อย่างแยบยลรวมถึงการใช้กลไกความมั่นคงชายแดนภาคใต้อย่างสอบต.เข้าไปสร้างกลุ่มสนับสนุนโครงการอย่างเป็นระบบ สร้างการสื่อสารเฉพาะด้านจนนำไปสู่ความแตกร้าวของชุมชนอย่างหนัก ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราไม่สามารถ ยอมรับได้อีกต่อไป จนถึงเดินทางมายังทำเนียบรัฐบาล เพื่อเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาดังนี้ 1. รัฐบาลต้องยุติการดำเนินโครงการจะนะเมืองต้นแบบ นิคมอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตทั้งหมด ทั้งการแก้ไขผังเมือง และการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA ในทันที เพื่อหยุดมรดกอัปยศอันไม่ชอบธรรมที่ส่งต่อมาจาก ระบอบคสช. 2. เมื่อยุติการดำเนินเดินหน้าของโครงการแล้ว ให้รัฐบาลจัดให้มีการศึกษาผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์หรือ SEA อย่างรอบคอบ เพื่อสร้าง ชุดข้อมูลทางวิชาการที่มีคุณภาพ ประกอบการตัดสินใจต่อแนวทางและโครงการพัฒนาในพื้นที่ต่างๆของภาคใต้ต่อไป พวกเราไม่ได้ปฏิเสธว่า บ้านเมืองจะต้องพัฒนาไปข้างหน้า หากแต่การพัฒนานั้น จะต้องตั้งอยู่บนความถูกชอบธรรม และต้องเคารพวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ จึงหวังว่า รัฐบาลจะเปิดใจรับฟังเรียกร้องดังกล่าว ซึ่งพวกเราจะอยู่รอรัฐบาลณที่แห่งนี้ด้วยความสงบ จนกว่าจะได้รับคำตอบแถลงการณ์ณทำเนียบรัฐบาลวันที่ 10 ธันวาคม 2563
ไม่เอานิคมอุตสาหกรรม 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 ครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้แนวโน้มอะค่ะ
นะครับ
วันนี้จะปักหลักค้างคืนกันหรืออย่างไร หรือจะยังไงกันต่อคะ
ค่ะ วันนี้ ความตั้งใจของเราของพี่น้องชาวจะนะที่มาที่นี่ ก็เพื่อจะปักหลักที่นี่เพื่อที่จะรอคำตอบจากนายกรัฐมนตรี จากข้อสิ่งเรียกร้องที่พวกเราเรียกร้องว่าท่านจะว่ายังไง
เบื้องต้นจะอยู่ยาวกันกี่วันคะ
ก็ยังไม่แน่ชัดนะว่ายาวกันแค่ไหน
อย่างน้อย
มันยังไม่มีคำตอบนะคะเพราะเราก็ต้องรอจนกว่ารัฐบาลจะยกเลิกโครงการหรือว่าให้คำตอบกับพวกเราที่ให้ชัดเจนและโปร่งใสยิ่งกว่านี้
เห็นบอกว่าที่ผ่านมาเคยมาเรียกร้องกันเป็นระยะเหมือนกันแต่รัฐก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับ กับทางกลุ่มด้วยวันนี้มากันอีกครั้งหนึ่งเราคาดหวังขนาดไหนว่าตามสองข้อเรียกร้องนี้จะได้รับเสียงตอบรับอะค่ะ
แน่นอนค่ะพวกเราคาดหวังอยู่แล้วว่าเราจะต้องได้รับสิ่งที่ดีกลับไปให้พี่น้องชาวจะนะของเรา
ความเสียหายถ้ามีการเดินหน้าโครงการนี้เป็นยังไงคะ
ชัดเจนมากเลยว่าทะเลของชาวจะนะของเราที่เป็นแหล่ง อาหารที่อุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งอาหารระดับประเทศเป็นแหล่งอาหารที่ส่งไปต่างประเทศหรือจะใช้คำว่าเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดสำหรับชาวโลกก็ว่าได้แต่ถ้าโครงการนี้ยังดื้อดันที่จะเดินหน้าต่อไปเนี่ย ทะเลของเราที่เขาจะถมไปเป็นพันไร่เนี่ยที่จะสร้างท่าเรือน้ำลึกเนี่ยมันอันตรายชัดเจนและที่สำคัญที่พี่น้อง กังวลมากก็คือว่าพี่น้องเขาจะไปอยู่ที่ไหนจะเอาพี่น้องไปอยู่ที่ไหน
โครงการนี้จะมีผลกระทบต่อชุมชนกันเยอะขนาดไหนยังไงคะ
ค่ะก็ไม่กระทบแค่เฉพาะชุมชนของอำเภอจะนะ มันกระทบไปถึงชาวจังหวัดสงขลามันไปกระทบไปถึงพี่น้องชาวประเทศทั้งประเทศเนื่องจากว่าแผ่นดินของประเทศไทยเนี่ยที่อุตสาหกรรมจะมาลงในอำเภอจะนะนี้เป็น รัฐบาลเนี่ยยกให้กับต่างประเทศที่เข้ามา ทำอุตสาหกรรมดังนั้นเนี่ย เมื่อเป็นแบบนี้ ถ้ากับว่ารัฐบาลกำลังยกประเทศไทยเนี่ยให้เขาหรือไม่ ขอบคุณค่ะ
الله أكبر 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 أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
ตอนนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มนะคะของทาง เครือข่ายจะนะรักถิ่นนะคะที่
أشهد أن محمدا رسول الله
เดินทางมาจากทางจะนะแล้วก็มาถึงทำเนียบรัฐบาลเนี่ยค่ะบริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะคะอยู่ประมาณ 4 โมงเย็นค่ะแล้ว เมื่อสักครู่นี้ก็คือการเสร็จสิ้นในการ
أشهد أن محمدا رسول
แถลงข่าวนะคะกับทางสื่อมวลชน จะเห็นได้ว่ามองมุมนี้อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามี ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ
حي على الصلاة
มาขวางกันอยู่ไว้บนสะพานชมัยมรุเชษฐ์ค่ะ
حي على الصلاة
แต่ว่าถ้าดูจากมุมซ้ายมือเนี่ยค่ะจะเห็นตึก ทำเนียบรัฐบาลนะคะอยู่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะตรงจุดนี้
حي على الفلاح
กลุ่มเครือข่ายจะนะ
حي على الفلاح.
รักถิ่นเนี่ย เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวนะคะกันมา ระยะใหญ่แล้วเหมือนกันค่ะสำหรับข้อเรียกร้องต่างๆและครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเขาเดินทางนะคะ
الله أكبر الله أكبر
มาถึงกรุงเทพมหานครค่ะ
لا إله إلا الله.
ข้อเรียกร้องอย่างน้อย2ข้อคือการขอให้ยุติโครงการและขอให้มีการทบทวนเรื่องผังเมืองนะคะค่อนข้างที่จะชัดเจนสำหรับข้อเรียกร้อง คืนนี้จะยังปักหลักค้างคืนกันอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่า
นะครับพี่น้องเรามายังมาปกตินะครับ เดี๋ยวเรามายังมาเก็บสามรอบปกติ
คุณผู้ชมสังเกตเห็นได้ถึงเต็นท์ต่างๆนะคะแล้วก็อุปกรณ์เมื่อสักครู่ที่เดินสำรวจ
เรา มานั่งพื้นที่เลยนะครับเราไม่ควรจะมายังจะหมดนะ
มีเตาแก๊สนะคะที่นำมาเตรียมความพร้อมไว้นะคะ
เราจะมายังปกติ มาเก็บสามรอบครับเราดูอาพร้อมกันนะครับ
แล้วก็มีเสื่อมีเต็นท์หลากหลายค่ะที่
เดี๋ยวพี่น้องพร้อมเพียงนะครับเราได้มายังพร้อมๆกันได้ดูอาพร้อมๆกันนะครับเราไม่ต้องรีบทำเวลาค่อยพี่น้องสักครู่เลย
ต้องการ มายื่นข้อเสนอแล้วก็มาอยู่รอเพื่อจะฟังท่าทีของรัฐบาลด้วยนะคะ
ครับผม
การเดินทางมาชุมนุมวันนี้นะคะมารวมตัวกันอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่บริเวณทำเนียบรัฐบาล และพื้นที่ล้อมรอบตอนนี้เต็มไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์นะคะอย่างน้อยๆตรงแยกทำเนียบสะพานชมัยมรุเชษฐ์ตรงจุดนี้หรือว่าตรงสะพานมัฆวานก็มีอีกหนึ่งจุดนะคะแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงแยกถัดๆไปก็มีอีกหนึ่งจุดเช่นเดียวกันเมื่อสักครู่นี้ทางพันตำรวจเอกอรรถวิทย์สายสืบค่ะ ก็รองผบชน.ลงพื้นที่ตรงจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ประเมินแล้วว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเจรจาให้กับทางกลุ่มเนี่ยเดินทางกลับแต่ว่าล่าสุดก็ ยอมให้มีการปักหลักค้างคืนได้นะคะ ตอนนี้กลุ่ม ที่ร่วมเดินทางมาวันนี้หลายๆคนนะตอนนี้ค่ะกำลังน่าจะใช้อยู่ในระหว่างของการละหมาดนะคะ เป็นหนึ่งในขั้นตอนของทางมุสลิมค่ะแต่ว่า เดี๋ยวอาจจะต้องดูกันหลังจากนี้แหละเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของวันหยุดยาวนะคะ4 วัน ต้องดูท่าทีของรัฐบาลหลังจากนี้ด้วยว่าจะตัดสินใจอย่างไรต่อประเด็นนี้นะคะ ก็ใช้พื้นที่การ ปักหลักอยู่บริเวณกลางสะพานชมัยมรุเชษฐ์ค่ะถนนพิษณุโลกนะคะ ตอนนี้เส้นทางนี้แน่นอนว่าก่อนจะมีผู้ชุมนุมเนี่ยมี ตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งอยู่บนถนนพิษณุโลกแยกสะพานชมัยมรุเชษฐ์ไม่สามารถสัญจรได้อยู่แล้วนะคะตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนี้ แต่ว่าเส้นทางที่มาจากทางสนามม้านางเลิ้งค่ะ อันนี้สามารถยังสัญจรได้อยู่นะคะสำหรับพื้นที่ตรงจุดนี้ค่ะ สามารถใช้ถนนพระรามที่ 5 ในการเลี้ยวออกไปได้นะคะ นี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นและ นำมาให้ได้รับชมกันนะคะ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้มีการแถลงการของทางกลุ่มเครือข่ายจะนะรักถิ่นกันไปเสร็จสิ้นค่ะ